ก็ใช่ย่อยนะฟันไปฟันไปขอรับมาเลยครับไม่ได้หวั่นกลัวครับ มาครับก็ขอขายของนิดนึงครับทางเรามีแฟนเพจแล้วนะครับผมก็อยากให้ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพจนี้จะมีการ stream เกมในตระกูล Empire ต่างๆนะผมไม่ก็อัปเดตข่าวสารนะครับผม มาครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม UNDERSCORE เกม Samurai Warriors 2 นะครับผมวันนี้จะมาเล่น mitsuhide akechi ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับศึกที่แล้วเป็นศึกที่คาเนกาซากิศึกนี้เป็นศึกโอดานิไปดูกันเลย ต้องขอบคุณความพยายามของมิ
Owing great thanks to Mitsuhide's efforts, the Oda escaped from Nagamasa's pursuit and successfully withdrew from Kanegasaki.
ตสึฮิเดะเป็นอย่างมากโอ ดะเลยรอดจากการไล่ฆ่า ของนากามาสะและถอนทัพออกจากคาเนกาซากิได้สำเร็จ
However,
อย่างไรก็ตาม โนบุนากะไม่สามารถยกโทษให้นา
Nobunaga could not forgive Nagamasa for his betrayal.
กามาสะที่ทรยศได้
He quickly set forth to battle him again, this time defeating him at Anegawa.
เขารีบออกรบอีก ครั้งคราวนี้เขา ชนะนากามาสะได้ที่ อาเนกาวะ
But Nobunaga was not satisfied with just this one victory.
แต่โนบุนากะไม่พอใจกับ ชัยชนะเพียงครั้ง เดียวในครั้งนี้
Determined to finish Nagamasa once and for all,
โนบุนา กะมุ่งมั่นที่จะ จัดการนา กามาสะได้อีกครั้งโนบุนากะ
Nobunaga pursued him all the way to Odani Castle.
ไล่ตามเขาไปจนถึงปราสาทโอ ดานิ
It was at this moment that Mitsuhide began to question Nobunaga's ruthless tactics.
ในเวลานี้เองที่มิตสึฮิเดะเริ่มตั้งคำถามกับแผนการอันชั่วร้ายของโนบุนากะ
The future of this land is with Lord Nobunaga. Chapter 2, Siege of Odani Castle. I shall dedicate my life to him.
มาครับผมอยู่ที่หน้าเลือกอาวุธกันแล้วนะครับอาวุธก็เป็นอันเดิมมาร์กก็ตัวเดิมบริการก็คนเดิมครับผมเป็นไงไปดูกันเลยมาครับผมเราอยู่ที่หน้าเกมกันแล้วอยู่ในศึกที่โอดานิ
Straight for the main camp.
นั่นเองเป็นศึกที่เราจะบุกอาไซและอาซากุระอีกรอบหนึ่งอ่ะฮะมาปราบยกตระกูลเลยคราวนี้มา ตายเฮ้ยเกินแทงก็ไม่โดนเลยวะเนี่ยแทงโดนนะแต่มันแค่ไม่แสดงแอนิเมชันออกมาแค่นั้นเองเฮ้ยมาถึงเจอโอซุมิก็ใช่ย่อยนะก็ใช่ย่อยนะฟันไปฟันไปขอรับมาเลยครับไม่ได้หวั่นกลัวครับเฮ้ยเฮ้ยแม่ทัพอยู่ไหนวะเฮ้ยหาไม่เจอเฉยเลยว่ะโอ้ตาถั่วแล้วไงความหมาย เจอแล้วนึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว มาแทง
Think about stealing?
แทงแทงตายหา ไปดิตายหาไปดิจังหวะนี้
What good would that do? We're the ones knife my back?
อ่ะ ฮ่าเหมือนข้าเห็นคนจากตระกูลอาซากุระนะ
On the battle.
มาแม่นางอิชิข้ามาช่วยแล้วแม่นางอิชิเจ้าไม่ไปอยู่กับสามีเจ้างั้นหรือแม่นาง
You belong to oppose
มา ตายไปอีกลายสิตายไปอีกลายสิ ตอนนี้นะครับสิ่งที่
Before the attack on Odani,
เราควรทำก็คือการที่ให้ฮิ เดโยชินั้น
Nagamasa sent Lady Oichi back to Nobunaga.
ทำตามแผนเขาให้สำเร็จก็คือการให้เขาไป ทำลายกำแพงนั่นเองนะครับเพื่อที่จะทำการไอ้
So hard Lord Nagamasa and Lady Oichi.
บุกเข้าทะลวง
And for her to then have to join the
ไอ้อาไซได้ ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็มาเถอะไอ้พวกกระจอกกระจ้อยกระจอกกระจ้อยอย่างชินโจน่ะนะจะไปสู้อะไรกับ mitsuhide akechi ได้จะสู้อะไรกับข้าได้เจ้าเอาข้าไม่ลงหรอกข้าจะบอกให้เอาข้าไม่ลงหรอกนะ ชิบหายแล้วไงตระกูลอาซากุระจะบุกเราเฉยเลยไอสัตว์เอ้ยทำงี้ได้ยังไงเนี่ยอันนี้คือใครอาซึจิ อาซึจิก็มาเถอะอาซึจิมาเถอะมาเถอะไอตาเท่าตาเท่าตาเท่ามาเลยตาเท่าเอาแผนที่เดโยชิล้มเหลวลืมไปช่างมันไม่น่าบุกฝั่งนี่เลยว่ะล้มเหลวเลยโอ้เสียดายเสียดายนะครับผม
You were wrong to oppose me.
ผิดพลาด ว่ะอย่างเงี้ย ปัดโถเว้ยแบบนี้ผิดพลาดเลยว่ะเรามาปราบโยชิคาเกะอาซากุระก่อนดีกว่าพลาดไปก็ช่างมันนะครับเราช่างมันกับความผิดพลาดมีผิดมีถูกเอ้ยไอสัตว์เอ้ยผิดเป็นครูนะครับจำไว้อาฮ่าอาฮ่าเราเป็นครูใหญ่แล้วตอนนี้ผิดเป็นครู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 มาดิก็มาดิพวกอาซากุระมาเลยมาคาเกะตาเกะใช่ไหมมาเถอะก็มาเถอะไอ้นี่ด้วยไอ้โยชิคาเกะมาเถอะมาเถอะมาเถอะโยชิคาเกะก็เป็นคู่หูร่วมเมืองของไม่ใช่ดิเป็นพันธมิตรของไอ้ตระกูลอาไซมาอย่างช้านานนะครับทางฝั่งอาซากุระนั่นเอง แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างใจเสาะนะครับ
I refuse to listen to the mindless drivel coming from your mouth.
ในศึกศึกหนึ่งนะครับศึก ที่น่าจะเป็นศึกอเนกาวะมั้ง เป็นศึกที่ไออาซา กุระนั้นหนีกลับบ้าน
I hear only the sound of Lord Nobunaga's triumphant
เพราะว่ากลัวตายห่านั่นเองนะครับสวัสดีขอรับแม่นางโออิชิแม่นางยังปลอดภัยหรือเนี่ยอ้าวฝาแฝดนี่วะหน้าตาเหมือนกันเฉยเลยบังเอิญเหลือเกินหน้าตาเหมือนกันงี้ก็แสดงว่าน่าจะเป็นฝาแฝดกันไม่ใช่นะแค่เกมมันมีไอตัวประกอบน้อย
Now meddlesome.
อย่าได้สนใจอย่าได้ใส่ใจเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเน้นความสนุกเน้น
You were wrong to oppose me.
ความมันนะครับผม มาเถอะเฮ้ยมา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 เจอลูกหมุนมหัตภัยเป็นไงมา
You were wrong to oppose me.
1 2 3 4คือลูกหมุนมหัตภัยลูกหมุนมหัตภัยเก็บท่าไม่ตายก่อนนะเก็บมูซูไปเรื่อยๆเก็บมูซูไปเรื่อยเก็บมูซูไปเรื่อย ตอนนี้ข้าพเจ้าก็บุกไปเรื่อยอาไซออกไปได้ยังไงออกไปได้ยังไงแล้วกล้าดักข้าได้ยังไงคิดว่าข้าโง่อย่างนั้นหรือเฮ้ยเกินไปว่ะอย่าฟันกูไอ้สัตว์อย่าฟันกูอย่าฟันกู อ้ายอย่าฟันข้าไม่ดีมาเปิดมูซูไปหนึ่งทีเจอพายุหมุนเป็นพายุหรือเปล่าวะ พายุมาเป็นพายุธาตุลมธาตุลมลมเป็นเพลงของกาลาซะที่ไหนมันคนละลมกันนะเฟ้ยอะไรกันครับเนี่ยเพลงลมก็เก่าไปหน่อยนะ มาไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้พกหน้าที่ของเราตอนนี้นะคงจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากการปราบนากามาสะอาไซซึ่งเป็นตัวที่เรารักมากนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปราบอยู่ดีแหละ
Lord Nagamasa,
ท่านนากามาสะ ไม่มีประโยชน์ที่ท่านจะต่อต้าน
there is no point in resisting any longer.
อีกต่อไป
If you wish my surrender,
ถ้าเจ้าต้องการให้ข้ายอมจำนนเจ้าแล้ว ก็
you'll have to persuade me by force.
เจ้าต้องใช้ กำลังบังคับข้าเท่านั้น โอ้ไม่อยากปราบคนนี้เลยว่ะปราบไม่ลงเลย ปราบไม่ลงเลยจริงๆนะปราบท่านนากามาสะอาไซเนี่ยเป็นตัวที่ผมแบบโคตรรักเลยอ่ะแบบรักมากอ่ะคือเล่นทุกครั้งที่เปิดเข้ามานะ ก็เล่นทุกวันนั่นแหละตัวเนี้ยจะให้ทำยังไงได้ก็รักตัวนี้สุดหัวใจรักตัวนี้สุดหัวใจแต่เราก็ต้องฆ่าทิ้งเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องก็ต้องทำใจไปนะครับผมมาทำใจกันต่อไป ทำใจกันต่อไปแต่เราก็ต้องยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นมาตายตายตายไปเถอะท่านตายไปเถอะท่านท่านนากามาสะตายไปเถอะท่านตายไปเถอะท่านมาเลยตายไปเถอะตายไปเถอะไม่ได้กังวลนะ
You were wrong to oppose me.
อ่าฮะ ตายไปดิ เราก็ปราบสำเร็จแล้วเขาบอกว่ามันเป็นจุดจบมันก็เป็นจุดจบของเจ้าแล้วแหละนะท่านนากามาสะอาไซ
Is this the end?
ไม่มีฉากตายซะด้วยนะครับผมก็คาดการณ์ว่า
Again, destiny has led us to victory.
น่าจะมี cutscene นะครับก็ถ้ามี cutscene ก็จะเอาให้ดูนะครับถ้าไม่มีก็จะกล่าวปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะ ท่านผู้ชมชอบคลิป เฮ้ยลิ้นพันดิท่านผู้ชมชอบคลิปนี้เปล่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม โนบุรากะ
Nobunaga, you look well.
เจ้าดูดีนะ ท่านนากามาสะ
Lord Nagamasa
ได้เลือก ความละอายของการยอมจำนนแล้ว
has chosen the shame of surrender rather than sacrifice his wife and men.
มากกว่าที่เสียสละ คนของตัวเองและภรรยา
And what does that leave you with now?
และตอนนี้ เจ้าเหลืออะไร
Honor?
เหลือเกียรติยศ
Or perhaps love?
หรือว่าความรักงั้นเหรอ ถ้าเจ้าจัดการข้าได้ก็ทำไปสิ
I'm sorry,
ข้าขอโทษ
Lord Mitsuhide.
ท่านมิตสึฮิเดะ มิตสึฮิเดะฮะ
Mitsuhide,
เจ้า เห็นอะไร
what do you see in Nagamasa's death?
ในการตายของนากามาสะ
The pride of a warrior.
ความภาคภูมิของนักรบ
The only reason that Nagamasa participated in this battle
เหตุผลเดียว ที่นากามาสะ เข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้น่ะเหรอ
was to sacrifice himself for honor.
เขาได้เสีย สละตัวเองเพื่อศักดิ์ศรีไปแล้ว
And so I allowed him to.
ดังนั้น ข้าจึงให้เขา
That was his desire.
ทำในสิ่งที่เขาต้องการ
However,
แต่สำหรับเขา ที่คิดจะปลิดชีพตัว
for him to take his own life.
เองแล้วก็
What do you desire of me, warrior?
เจ้าต้องการอะไรจากข้าพ่อหนุ่มนักรบมันง่ายมากครับ
That is simple. To see you as ruler of Japan,
อยากเห็นท่านเป็นผู้ปกครอง ญี่ปุ่น
and to see you put an end to these wars.
และเห็นท่านหยุดสงครามครั้งนี้
Watch and you'll see.
จงดูและเจ้าจะเห็น